ไหน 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 ว้าว
พุ่น พุ่นทางใต้พุ่น
หัวมันดูสิ
พุ่นทางใต้นู่น ทางใต้นู่น
ตรงนี้เลย มาทางนี้เลย พี่เลย
พี่เลย
พี่เลย พี่เลย
พี่เลยจ้า พี่เลย
ของแท้ ของแท้ โอ้โห ใช่เลย ใช่เลย ของแท้
โอ้ ถ้ามัน
เอาผ้าด่างสอนน้ำกุดน่ะ
เอ้า
เรากุ้งแต่ไม่มีเลยวะ
เทิงหอยเลย
เอาอัน
สระดีๆ สระน้ำดีๆ เนี่ยส่ง นั่นกุ้งต้น
อุ้ย ตอนนั้นมาเนาะ เนาะ เธอ
หากินแบบนี้แหละจ้า มาแม่ผู้ถือคู่อะ
ฉันถือกล้องเด้ ฉันไม่ได้ถือคุ
อันเด้อผู้ถือกล้อง
เอ้ย ก็เอิ้นนะแม่ผู้ถือกล้อง
มาเลิกๆ เพราะว่าน้ำมันอยู่เลิก
แล่นไปไล่ข้างหน้าให้ได้บ่
ได้ ไม่ตีเลย
โอ้ย อย่ามันเจ็บ ชิว ว่าพุ่นมันออกไปข้างพุ่น
น้ำบ่ลึกดิ แบบนี้คือบ่
รอบนี้ไม่มีคุยค่ะ
ได้ยังนั่น
ได้กุ้งบ่
กุ้งบ่คือบ่มี
มา มา เอามาลากเลย แต่บ่มี
ลากสิ
มันอยู่เลิกเสีย
ไปเอาไปลากดู
ลงมางุ้มเด้อ
ไผงุ้ม
บักเธอเธอนั่นล่ะ บักเธอเธอทางนั้นล่ะ
พวกเธอเธอทั้งหลาย
เหนียวสิลงอยู่หรอ
โอ้ กาว่าไปเหี่ยวในน้ำ จังซี่ก็ได้บ่ เออ จัดจวด นี่ นี่อยากจัดให้
เอามันคืออันนี้วะ มันอันนี้วะ มันตาย ตาย
โอ้ ปลา ปลา มันประหยัด
ได้ยัง ได้ยัง หยาดสีจัดเอง
เออ ปลาอันนั้นปลาสลิด
ผู้ลางคนนี่ซั่วสิหว่านได้ตั้งท่า ยายหยาดมานี่ ยั่วๆๆ ชวดโลด โอ้ย นี่ตั๊วแต่งตัวช้าแก้ผ้าไวก็ยายหยาดนี่แล้ววะ ได้ยัง
เอามา เอา
โอ้ ปลาเข็ง
ปลาหมอ ปลาหมอ
ปลาหมอแม่น ปลาหมอแม่นบ่พี่อ้าย
โอ้ย ตัวใหญ่อะ
โอ้ ตัวใหญ่เลย
เก็บเลย ตัวกุ้ง เต้นๆ แท้ละเนาะ เดี๋ยวสิหว่านงุ้มบ่
เออ ถ้าหว่านงุ้มแน่นอน